สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่าง นนทิยาพารวย เฮงลุงเรื่อง ยอดว่อนเก่าๆกับอาจารย์คนชัยภูมินะครับโค้งสุดท้ายนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกหกนะครับ ท่านผู้นี้ก็ ให้เลขมาทั้งบนทั้งล่างนะครับไม่ต้องกลับนะครับ สิเป็นยังไงก็ ไปดูไปชมนำกัน ไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สิเป็นยังไงที่ใดยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยครับ ตามผมมานะครับ
หลายๆเด้อค่ะถ้าโดนจักหน่อย อันเน็ตมันซ่าเป็นหยังบุมื้อนี้ลงคลิปก็ยากยาก เป็นจังไดค่ะสำบายดีบ่
ครับก็สบายอยู่ครับฝนบ่ตกจักจ้า
<laughs> บ้านนนทิยาตกแทบทุกมื้อ
โอ้
บอกเพิ่นนะ
ตกแค่ผู้นั้นแค่บอก
บอกเพิ่นนะมื้อนี้
มื้อนี้
จุ่มกันอยู่นี่
มื้อนี้อยู่นำกันสามท่านสามช่องเด้อค่ะพ่อยอดว่อนกับลุงเฮงให้เพิ่นสัมภาษณ์นำเด้อค่ะพ่อ
มื้อมื้อนี้จุ่มกันเด้อครับเด้อมื้อนี้จุ่มกัน
ดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้
ผมยศ
จะเป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับผมสุดท้ายแล้วมันจ่อล่ะ
อาว่ายืนยันเลขหลักร้อยให้นะคะเพราะว่าบางท่านบางคนบ่เห็นคลิป
โอ้ โอ้ข้อมูลเก่าป่ะเนี่ย
เลขหลักร้อยขอตามข้อมูลนนทิยาจดไว้เลขหลักร้อยอาจารย์ชัยภูมิงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกหกแม่เลขหนึ่ง เลขสองเลขสามเลขเจ็ดแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับเลขหก
เลขหกเป็นโตกันโตเน้นคือหนึ่งกับเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
ครับ นั่นนะครับ
แล้วก็เลขติดบนล่างมีเจ็ดมีหกมีห้าแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับ
มื้อนี้โค้งสุดท้ายนี่จะเป็นเลขจับคู่มันบ่ค่ะ
ครับจับคู่ละ
อ้าวพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้ว
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
สองเจ็ด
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 สามหก
สามหก
ท่อนละ
อันนี้เป็นบนหรือเป็นล่างค่ะพ่อ
บนบนครับบน
บน
บนนะครับนั่นนี่
ครับบน
เลขสามตัวมีบ่
มีสองหาง
มีสองคู่
สองคู่
สามตัว
หนึ่งสอง หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดบ่ครับพ่อ
หนึ่งสองเจ็ด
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 สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
ครับต้น
สอง หก หนึ่งเน้นชุดได้ค่ะ
ปล่อยรถสองหาง
แล้วเลขสองตัวมีสามคู่มีหกหนึ่งมีสองเกตมีสามหกเน้นชุดได้ค่ะพ่อ
ปล่อยเลย
อ๋อปล่อยเลยน้ำหนัก
ไปเลย
ห้าบาทสิบบาทเนี่ยตัว
เท่ากัน
ตัวห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็เราแต่พอจะซื้อหรอก
น้ำหนักต่อกันนะครับเนาะ
น้ำหนักเท่ากันข้างล่างเลยค่ะ
ข้างล่างมีสองตัวเด้อ
ข้างล่าง
ห้าศูนย์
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 แปดห้า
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 ครับต้นละ
เน้นชุดได้ค่ะข้างล่าง
มันเอาปกติก็เน้นหาทุนนั่นละ
อ๋อเน้นห้าศูนย์
เป็นห้าศูนย์
ห้าศูนย์
พ่อคันคันคันในใจนี่ พ่อมักตัวใดแห้งครับระหว่างบนกับล่างมักบนหรือมักล่างแห้งหลายกว่า
มักบนนี่มักอันสามหกกับหนึ่งหกมาหลายตัวนะ
มักอ๋อมักบนนี่มัก มักบนหลายกว่าล่างบ่ครับ
ครับ
อ๋อมักบนหลายกว่าล่าง
มักสามหกกับหนึ่งหก
มักสามหกแม่นบ่ครับ
สาม สามหก หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หนึ่งหก
ครับ ตัวชอบไม่ได้
ไปกลับบ่ครับเนี่ย
บอบอไม่ต้องกลับหรอก
ไม่ต้องกลับโอ้ยมักหลายว่าไม่ต้องกลับ
ตรงๆไม่ต้องกลับ
เนี่ยตรงตรง
เพราะภาษามันตายหลักน้อย คือหลักสิบ ตายหลักสิบคือหลักน้อย
อืมพ่อใหญ่นี่คือขึ้นมาใกล้เถอะเนาะบัด
แหม
อืม
แผนกตัดหญ้ากับตัดหญ้ามานี่เด้วันนี้
อืม
<laughs> พี่น้องได้ยินเสียงบ่เนาะว่าที่นี่
อืม
แผนกแผนกตัดหญ้าว่าขยันยามสิอัดคลิปบ่
เอาจังได
ฮะ
สรุปเลยเนาะ
เอาสรุปเลยก็ได้เอา
เอาพ่อหนูขอทวนเลขจักน้อยเด้อค่ะพ่อ
เอา
ครับครับ
แนวทางของอาจารย์ชัยภูมิงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกหกเป็นคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเดี๋ยวนนทิยาขอทวนตั้งแต่แรกจนจบนะคะ อาจารย์ไฮลักร้อยปล่อยไปแล้วคลิปแรกนะคะคลิปนี้ก็เอามาลงน้ำเพื่อบางท่านบางคนจะบ่เห็นเลขหลักร้อยมีหนึ่งมีสองมีสาม มีเจ็ดโตกันคือเลขหกโตเน้นของหลักร้อยคือหนึ่งกับเจ็ดที่วงไว้สีแดงนะคะโตกันคือเลขหก เลขติดบนล่างมีเจ็ดมีหกมีห้า สำหรับเลขสองโตวบนตรงๆไม่ต้องกลับมีหกหนึ่งสองเจ็ดสามหก เลขสามโตวไหมาสองชุดคือหนึ่งสองเจ็ดสองหกหนึ่ง สำหรับข้างล่างไหมาสองชุดคือห้าศูนย์กับแปดห้าเน้นหาศูนย์ตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ครับครับตรงครับ
อ่า
มีมีมีของผู้ใดผิดพลาดบ่ <laughs> เพราะว่ายุ่มกันสามช่องนะครับ
อ่า
แต่
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะ อาจารย์ชัยภูมินะคะ ลุงเฮงจะเว้าหยังบ่ค่ะ
ครับผมอ่าขอบคุณพ่อหลายๆด้วยครับเด้อโดนๆจะคอยได้คุยได้จากันเทื่อนึง อืมส่วนมากก็สิมีแต่นนทิยาเอามาแบ่งปันนะครับมื้อนี้ก็เข้าจังหวะกันอยู่ อืมโหมโหมกันพอดีสามช่องแต่ว่าขาดน้องอัน อันนี้พอยอดวันเขามาน้ำก็ขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ ผมที่แบ่งปันมาทางช่องของพ่อเฮงน้ำช่องของพ่อยอดวันน้ำด้วยครับ เด้อ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมช่องของ ยอดว่านเก่าๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> เอา
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ